ตอนนี้ก็เอ่อวันนี้ได้รับพัสดุจากแฟนเพจส่งมานะครับ
เข้าป่าไปกับใคร
เอ่อคุณเพชรรัตน์นะครับ
ขอยากไกล
คุณเพชรรัตน์
ฮะ
แล้วก็
ขอยากไกล
กล่องนี้ก็ของคุณเพชรรัตน์เหมือนกันครับและอีกกล่องหนึ่งของคุณนิตยานะครับ
เอาลูกตีไม่เข้าแถว
คุณนิตยา ส่งมามีขนมมีมาม่านะครับเดี๋ยวเราจะมาแจก น้องๆนะครับไหนหมูตั้งไปไหนอะ
โอ้เสื้อสวยเว้ย
หมูตั้ง
หมูตั้งครับ
มากล้องแล้ว
เสื้อเสื้อก็แจกเสื้อด้วย
อยากใส่เสื้อด้วยนะโอ้โหน่าเกลียดใช่ไหม
ครับครับครับ หัวหน้าแล้วเสื้อแบบนี้ก็ไม่แจกเหรอ เขามีแจกไหม
นี่ครับ
ไม่ซื้อจ่ายซื้อ
ฮะ
เอา
ที่ไหน
ให้ถือกล้องเหรอ
ฮะ
ขนาดผู้หมวดเขายังแจกแค่เสื้อยืดเองพี่
โอ้
ผมเป็นแค่จ่าจะผมแจกได้ไง
ซ่อมบำรุง
เอา มาโอ้ยมึงไปยืน action ถ่ายรูปอยู่เขาแจกของไม่ได้มาถ่ายรูป มา
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวมันมีของอีกหลายอย่างอยู่ค่อยเย็นๆนะครับ
ครับ
มันอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะ
เฮ้ยชุดอื่นคอย
ครับวันนี้เราจะมารีวิวแป้งกันนะ
เอาใจยัดทาแป้งไหม
เออใช่มันต้องแบบนี้
เอา ทาแป้งไหมนะพี่นะ
น้ำไม่อาบก็ทาได้
มันอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะ
เอาพี่หมีไม่รับของอ่ะ
ครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะ
ครับ มา
แล้วต่อท้ายไปเรื่อยใครใครรับแล้วก็ต่อท้ายไปเรื่อย
มาหมู โจ มารับของแล้วมาต่อท้ายเดี๋ยวจะมีรอบสอง
ต่อท้ายไปนะ
เรากินเข้าไปเลย
หมดยัง
มาม่านะ
เอาล้อมึงเอา
ครับจ้าเฮ้ยมึงเอาไปไหนเว้ยมาให้กูดิ
เมียจ้ะ
ไม่กูกูไม่
อ๋อหาเมียมามามา
เอาหมดเป็นไทย
เราไม่ได้ยังเอา ครับรอบสองมารอบสองมา
ครับ ครับ
เฮ้ยรอบสองแล้วเหรอ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราเรารอบ
เข้าแถวมาเลยครับ
ครับ
รอบแรกรอบแรกรอบแรก
มาม่า
มาม่าครับไปสองห่อเลยไป ยัง
จะฉีดได้หรือเนี่ย
ได้ครบทุกคนยัง
เอายากเลย
มาม่า
ใครยังไม่ได้มา
มีอาหารแมว
ได้ยัง
ครับ
ไปลง
ครับ ครับ
โอ้ยโดนไหมแม่ตีนู้
ยังมีอีกนะมีอีกเยอะนะ
เฮ้ย
มีกาแฟด้วยนะ
ได้แล้วจ่า
โจ
รอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่
มามาครับมามา
สองเลย
จ้าจ้า
ไปไหม
จ้าไปแล้วจ้า
กาแฟครับ
ยังมีอีกเหรอ
กาแฟ ใช่เลยเนี่ย
ครับ
จ้ากาแฟจ้า
เอากาแฟเอาอีก
เอาเอาเอาข้าวแถวข้าวแถว
กาแฟ
ไม่กินกาแฟ
ไอ้ร้อยเยี่ยเดี๋ยวมึง
เอา
กินยาฮะ
ไปขอกินมึงจะจีบมึง
มึงก็ไปขายอีกแหละ ครับ
โอ้ยสมาคมคาเฟ่
ครับ
เอาไอ้ไอ้ดุล
ครับจ้า
มึงไม่รับเหรอ
ไอ้พวกนี้มันไม่กินอ่ะมันอยู่นี่
ครับ อ๋ออยู่ที่นู้น
ผมครับ
ไอ้ยาขอบคุณครับ
สมบูรณ์นะมึง
หมดยังหมดยังเอามาอีกมาอีกมารอบสองมา
โอ้โห
กาแฟ
ครับ
ยังไม่หมด
เอาใครยังไม่รับกาแฟ
มามามาช่วยถือ
ครับ ใส่เสื้อก็ได้
เอา
ไม่ได้
กาแฟไม่ได้ทีครับใครยังไม่รับกาแฟ
รัด ไปช่วยถือเร็ว
เอาแล้วหมูตั้งไปไหนนี่
ไม่ไม่ต้องพี่ครับ หมูตั้ง
อ๋อลืมไม่มุดเลย
ครับ
เก็บไว้ให้มุด
เฮ้ยมึงสองรอบเลยนี่วะ
นี่สองรอบแล้ว ครับ
มึงออกไว้ให้เพื่อนรับบ้างดิ
ไม่ผมหัวแถวไงผมต้องเวียนแบบนี้
อะไรวะ
เออ ก็มึงเวียนอยู่นั่นแหละ
พอมันเวียนมาถึงผม สาวุธได้รู้
มึงรับของแค่นี้มึงจะชกจ่ายอีกเวรกรรมกู
มามา
จ้าใจเย็นจ้า
ผมครับ
เดี๋ยวก็แจกเสื้อ
เด็กเสื้อเหรออาจารย์
นู่นก็แจกเสื้อด้วย
ครับ ครับ
ตัง
ครับ เนี่ยสีทองครับ
เวียนเวียน มามาช่วยถือจ้าเธอจ้าช่วยถือ มึงไปรับใหม่
ครับเต็มสองมือแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
กบมามึงฝากไว้ที่กูก็ได้กบมา
มึงเข้าไปเลยไปรับมัน
เอาอาจารย์
ผ่านกล้องผ่านกล้องนู่นไงเขารับให้จ้า
โอ้รับมาจารับรับรับมาจาน้อย
ฮะ
ผ่านกล้องผ่านกล้อง
ครับ
ไม่ไม่ซื้อ
เออเห็นไหม
มันมันไอพอพอไลฟ์สดของมันเองมันมัน
มา
ครับ
อ่านี่ของผมเวลาเล็งมา
มามาเอง
อ่า
รับมาจาด้วยใช่ไหมบ้าง
เอามึง
ขอบคุณครับ
เนี่ยมามา
มามา
มึงกูเจ๊
เออเอาเอาเสีย
ครับ
ไอ้มุดมึงเอาอาหารแมวมามุด
ครับ
อาหารแมว
ครับ ครับ
บอกสองมึงบอกเบิ้ลเบิ้ลสองเลย
มึงได้กี่ห่อวะ
รับมาจาใช่ไหมจ๊ะ
เรือผัก
ครับ ครับ เนี่ยครบแล้ว
โอเคครบยัง
กูไปแล้ว
ครบแล้วนะ
ไม่ครบจ้า
ฮะเหลือใครยังไม่ได้ เหลือล้อเหรอล้อไม่ได้นะมุด
อ่ามุดกาแฟโลกไม่ได้ที่
มา มาม่าสักห่อวะนะมาม่าผมได้ห่อเดียวโอเค
โอเคครับ
นี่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  จับเก็บ
ก็ขอบคุณแฟนเพจลูกพระเจ้าตากนะครับ คุณ เพชรรัตน์นะครับ แล้วก็คุณนิตยาที่ส่งมาให้พวกเราทหารชายแดนใต้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้ร่ำรวยครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
เอาขอบคุณเขาก่อนเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
คุณเพชรรัตน์เยี่ยม
ครับ ขอบคุณครับ
ผมได้รับแล้วครับ
<laughs>